อ๋อเริ่มเลยครับ โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมครับโอเค อ่าโอเค
เก่งยิ่งเก่ง
หมาฟื้นยังคะอาจารย์
ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับดูผลนะครับ
หมู หมาลิ้นติดปากเขาอะ
ผ่านไหมคะ
อ่า
อ๋อเขามีเครื่องตรวจจับด้วยว่าเราถูก
เออ
มีภูมิหอบ
โอเคผ่านนะครับ
ผ่าน
โอเคเยี่ยมครับ
เอ๊
ไป
สุนัขรอดแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> นี่ครับ
สุนัขรอดแล้ว อ๋อนักศึกษาแพทย์บูม
ค่ะ บูมตกลงมันรอดไหมเนี่ยทำไมลิ้นห้อยอย่างเงี้ย
รอดแล้ว น้องต้องการออกซิเจน
อ๋อเมื่อกี้ CPR ให้น้อง
ไปลูก ใช่ใช่
โอ
นี่ที่เห็น้อยู่นี่คือผลงานจากไอเดียคนไทยล้วนๆเลยนะคะ
อ่า
สนามเพลินรู้หุ่นจำลองเครื่องทอผ้าขนาดเล็กและยังมีอุปกรณ์แจ้งเตือนผ่านเล็บมืออีกต่างหาก
ค่ะ
หลายอย่างมากเลย
โอ้
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะจริงๆในงานนี้มีสิ่งประดิษฐ์และก็
ใช่ค่ะ
ใช
นวัตกรรมชั้นนำบอกเลยว่ามีเป็นพันๆชิ้น
่
ใช
ถูกต้องแล้วนะคะ
่ที่เอามานี่แค่ตัวอย่าง มีอะไรน่าสนใจอย่างเมื่อกี้ที่น้อง
ค่ะ
CPR สุนัขก็เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเราต้องถามว่าปีนี้มีอะไรน่าสนใจนะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติดร.วิภารัตน์ดีอ่องค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งานนี้ก็คือนักประดิษฐ์
ค่ะ
2569
ค่ะท่าน
ค่ะ
วันนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรยังไงคะสำหรับงานนี้
ก็วันนักประดิษฐ์ปี 2019 ก็จัดขึ้นในช่วง 5 ถึง 9 มกรานะคะ ก็เน้นในเรื่องของการนำผลิตกรรมนวัตกรรมพร้อมใช้ประโยชน์นะคะ จากหลากหลายรูปแบบหลากหลายกิจกรรม ก็สามารถที่จะนำเสนอได้ในมากกว่าพันผลงานในงานวันนักประดิษฐ์ปีนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นพันผลงาน
ค่ะ
แล้วปีนี้มีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจที่เราต้องไปดูคะท่าน
คือตัวผลงานประดิษฐ์นวัตกรรมเนี่ยมาจากหลากหลายรุ่นทั้งระดับเยาวชน
ค่ะ
แล้วก็นักประดิษฐ์รุ่นใหญ่
ค่ะ
แล้วก็มีจากนานาชาติด้วย
ค่ะ
สิ่งที่เป็นความท้าทายใหม่ๆ ก็คือว่าทำยังไงให้สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมเหล่านี้นำไปใช้ประโยชน์ได้ตามความต้องการของแต่ละโจทย์นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นความท้าทายค่ะ
เริ่มจากชิ้นแรกเลยค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะบวกกับการพัฒนาในเรื่องของวัฒนธรรม เรานำในเรื่องของ ลวดลายจากวัดราชบูรณะอยุธยาเนี่ยนำมาออกแบบเป็นเครื่องใช้
ค่ะ
แล้วก็เป็นศิลปะ แล้วก็มีให้ศิลปินเนี่ยนำกระดาษตัวนี้นะคะมาออกแบบเป็นลวดลาย ซึ่งสามารถทาบเป็นตัวก๊าซแล้วตัวของนักประดิษฐ์เนี่ยค่ะท่านก็นำในเรื่องของทั้งหมดเนี่ยมาทำให้เกิดในเรื่องสเปซในเรื่องของสนามเพลินรู้ ให้ผู้ที่เข้าสู่กิจกรรมเนี่ยสามารถเข้าใจในเชิงอัตลักษณ์สิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม แล้วก็ศิลปะ
อ๋อ
โดยผ่านกระบวนการวิจัยพัฒนาไปพร้อมกันค่ะ
ก็คือแปะลงไป
ขออนุญาตลองทำได้ไหมคะ
อาบูมลองซิ
ลองดูค่ะ สวยนะคะ ภาพนี้ค่ะ
เหมือนกับ
เนี่ยค่ะพอแปะลงไปกับพื้น
ค่ะ
กระจกโมเสสอะ
ค่ะ
อุ้ยอย่างนี้เราเอาไปแต่งบ้านได้นะคะ
นี่ก็คือจะเป็นอย่างนี้
ได้ค่ะ เป็นโปสการ์ด เป็นของแต่งบ้าน
เป็นโปสการ์ดโอ้
และอันนี้เอาจริงๆเอาไปเล่นกับลูกๆได้นะ
ค่ะ
ได้
ได้เลยค่ะ
อย่างนี้เสร็จใช่ไหมอุ้ยจริงๆเหมาะกับน้องเลสมากเลย
ค่ะ
ก็แปะเลย
แล้วก็แปะไปเขาก็จะเป็นอันนี้ใสๆแบบนี้
เป็นการ์ด
อ่าค่ะ
อันนี้เป็นงานของทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
นี่
ที่ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วค่ะ
แล้วก็แปะไป
แล้วก็พัฒนา
เฮ้ยเจ๋ง
ก็ได้ภาพ
จนได้งานที่เชื่อมโยงสิ่งแวดล้อม
นี่
วัฒนธรรมนะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้ จากสิ่งประดิษฐ์ไปด้วยกันสวยงาม
นี่เป็นศิลปะสวยๆเลย
อยู่ๆบูมก็เป็นคนอาร์ตเลยค่ะท่าน
ใช
เหมือนเราไม่ต้องมานั่งวาดระบาย
่
ค่ะ
สีอะไรเลยประดิษฐ์
เนาะถัดมาอันนี้อะไรเอ่ยคะ
ค่ะ
โดยการป้องกัน เรื่องของอันตรายเรื่องอาชญากรรมหรือการเฝ้าระวังอย่าง
ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะสาว
สุภาพสตรีนะคะ
ค่ะ
ไปที่อาจจะเที่ยวนะคะแล้วก็ใช้วิธี
ๆค่ะ อโคจรหน่อย
micro fluidic เนี่ยติดที่เล็บ
ติดที่เล็บเป็นเล็บแบบนี้
นะคะแล้วก็ เล็กๆค่ะเป็น
อ๋อหมายความว่าอันนี้แค่เป็นตัวอย่าง
สัญลักษณ์เล็กๆใช่ ค่ะติดตรงนี้ติด
เราจะ เป็นติดลงไปบนลายของเล็บ
ค่ะ ใช่แล้วก็ถ้าเรา
อย่างนี้
อ๋อนี่
ถือแก้วเครื่องดื่ม ที่นำมา
แล้วเราจะรู้
เราก็ใช้ไปเนี่ยแตะนิดนึงมันก็จะขึ้นเตือนว่าเครื่องดื่มอันนี้
คือตัวไมโครคือตัวนี้เห็นไหมคะ
มี ตัวเล็กๆใช่ค่ะใช่
ตัวเล็ก
กลมๆเล็กๆตรงนี้ที่เป็นลายเดียวกันกับอันเนี้ยที่เราดูไม่ออกเลยอย่างสมมติว่าเล็บเป็นโพกาดอท
ค่ะอันนี้ที่ เหมือนกับเป็นของตกแต่งที่อยู่กับเล็บเลย
อัน
ๆซึ่งติด
ใช่
เล็กๆ
แค่เล็บเดียวก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเราไปปุ๊บเราอยากรู้ว่าไอ้เครื่องดื่มที่มีหนุ่มหล่อๆมาเสิร์ฟเราเนี่ยเขาใส่อะไรไว้หรือเปล่าจุ่มลงไปปุ๊บมันจะเตือนขึ้นมา
ค่ะ เตือนขึ้นเป็นสีนะคะตามการเตือนภัยที่ว่าโดยความระมัดระวัง
เป็นสี
อันนี้เหมาะกับคุณย่ามากค่ะเพราะว่าเป็น
กินนะอยากได้ อันนี้
ผลิตภัณฑ์ส่งเสริมสุขภาวะสำหรับผู้สูงวัย
ค่ะ
จริงๆอันนี้เป็นเครื่องเล่นไม้ที่มีการพัฒนานะคะ
แต่สวย
ค่ะ
โดยท่านอาจารย์ที่จุฬาตอนนี้พัฒนาเป็นบริษัท
ค่ะ
เรียกว่า 90 Elderly ก็ตอนนี้มาให้กับผู้สูงวัย
ค่ะ
นอกเหนือจากเป็นเครื่องเล่นที่มีเชิงกลศาสตร์แล้ว
ค่ะ
ก็ออกแบบให้ ฝึกเรื่องของความจำสุขภาพแล้วก็สามารถเป็นเครื่องตกแต่งบ้านเพื่อความภาคภูมิใจของผู้สูงอายุเ
ตกแต่งบ้าน
อ๋อเนี่ย
พื่อความสวยงามไปพร้อมกันอันนี้ไป
นี่
ในงานเวทีในระดับนานาชาติได้รับการตอบรับจาก หลายที่เลยค่ะก็
เขาบอกว่าเป็นของเล่นของแต่งบ้านสำหรับผู้สูงวัยเน้นความสนุกเพลิดเพลินเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นช่วยสมรรถนะทางด้านความคิดความจำการคำนวณโดยการคิดในใจก็คือตกแต่งได้เป็นรูปแบบต่างๆด้วยเลขไทยเลขแอโรบิกเหมือนพวกเลโก้แนวตั้งแต่ผู้สูงวัย
เหมือนเราต่อแต่นี้มาให้ผู้สูงวัยใช่ค่ะ แล้วก็ ออกมาแล้วนอกจากต่อตาม ตัวบล็อกเขาแล้วเนี่ยก็ยังออกมาเป็น
เป็นแบบนี้ได
ทำเป็นลวดลายได้
เครื่องใช่ค่ะ
้
ก็ได้ออกแบบด้วย
สวยงาม
ค่ะ
ถัดมาค่ะอันนี้
เครื่องทอผ้าอันนี้ใช้ได้จริงเหมือนเครื่องทอผ้าขนาดใหญ่นะคะ
อ๋อแต่เขาทำจำลองมาอันเล็ก
ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครท่านพัฒนาขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ ทุกช่วงวัยได้เรียนรู้วัฒนธรรมการทอผ้าของเรานะคะ
ๆใช่ เขาจะสอน เออ
สามารถทอได้จริงเส้นสายลวดลายเหมือนกับเครื่องทอผ้าขนาดใหญ่
หมด
ส่วนอันนี้คือเครื่องอะไรคะ
ค่ะ
คือตอนนี้
ที่บูม สาธิตไปตอนแรก
เรื่องยางพาราสังเคราะห์ที่นำมาเป็นตัวของหุ่นแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ให้กับฐานะ นักศึกษาสัตวแพทย์หรือสัตวบาลเนี่ยมีความ
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญก็สามารถที่จะมีโครงสร้าง ทั้งข้างในข้างนอกแล้วก็
เหมือนเลย
นี่
ความอ่อนนุ่มอันนี้ออกแบบพัฒนาทั้งตัววัสดุศาสตร์
อันนี้ข้างใน
กระดูกสันหลัง
แล้วก็ตัวค่ะเหมือนกับ
ตับไตไส้
ทั้งตัวน้องหมาทั้งสุนัขตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็สัตว์ในลักษณะของทางด้านปศุสัตว์ก็ทำให้นักสัตวแพทย์สัตวบาลเนี่ย ไม่ต้องไป ใช้กับตัว
ไปใช้กับสัตว์จริง
ใช้สัตว์จริงซึ่งจะเจ็บปวดแต่อันนี้เนี่ยเหมือนแล้วก็
ค่ะ
เป็นมาตรฐานในระดับสากลด้วยค่ะ
ค่ะเมื่อสัก
ค่ะ
อ๋อ
ครู่นี้ได้คุยกับคุณหมออาจารย์ที่สอนนักศึกษาแพทย์หญิงบูมเนี่ยนะคะเขาได้บอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาใช้เหมือนกับน้องหมาที่เสียชีวิตแล้วจริงๆมาเรียน
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้คือพอมีนวัตกรรมเนี้ย
ค่ะ ทำแบบนี้
ค่ะ
สามารถจะเห็นตับไตไส้พุง
เหมือน
กะโหลก
เหมือนได้ทุกอย่างโครงสร้าง
วางตำแหน่ง
ทั้ง
เส้นเลือด
ทุกอย่าง
กระดูกค่ะใช่เหมือนกับของจริงแล้วจริงๆเนี่ยโดย ของไทยเราเองเนี่ยต้องชื่นชมท่านนักประดิษฐ์มากที่ลดต้นทุนไปได้เกินครึ่ง
เขาไม่ได้เป็นแค่ยางพาราอย่างเดียวเวลาช่วยชีวิต
อ๋อเวลา
ค่ะ
จะได้รู้ว่าถูกต้องไหม
CPR ศาสตร์เป็นยังไงนะคะ
เวลากดลงไปมีเครื่องเทสด้วยว่าน้ำหนักโอเคแล้วอันนี้ตรงกับตัวมาตรฐานที่เขาได้
อุ้ยดี อุ้ยดีอ่ะอันนี้
มีโปรแกรมแอปพลิเคชันมีตัวของการเชื่อมโยงทางอิเล็กทรอนิกส์สามารถใช้งานได้เหมือนกับ
โอ้
สัตว์จริงค่ะ
สนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราด้วยนะ
อุ๊ยอยากไปงานนี้
ใช่
คะงานนี้ค่ะท่านขาถามนิดนึงนะคะเป็นการสนับสนุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ทำเพื่อสังคมอยากรู้ว่าวช.ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคะท่านคะ
คือโดยพันธกิจภารกิจของทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.นะคะส่งเสริมงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมสู่การใช้ประโยชน์ค่ะในทุกภารกิจที่เราได้ส่งเสริมเพื่อให้เกิดในเรื่องของการพัฒนางานวิจัยสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมเรามุ่งเน้นเพื่อให้เกิดการตอบโจทย์ในทุกมิติแล้วก็หลากหลายสาขาซึ่งตอนนี้ในนวัตกรรมตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ตัวอย่างในครั้งนี้เราก็จะพบในงานวันนักประดิษฐ์ปี 2569 นะคะ
ค่ะ
มากกว่าพันผลงานค่ะมีตัว Invention Innovation Space เนี่ยค่ะมากกว่า 20 สถานี
ค่ะ นี่เลย โอ้โหเด็กๆชอบ
นอกเหนือจากงานวิจัยนวัตกรรมที่ซับซ้อนยุ่งยากย่อยใหม่ให้เข้าถึงก็เรียนรู้ได้ง่ายค่ะ
ค่ะ โอ้ดีจังเลย
น่าไปกันนะคะ 5-9 มกราคมนี้นะคะที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
ค่ะและวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะดร.วิภารัตน์ดีอ่องด้วยนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะ
ไปกันเยอะๆนะคะสำหรับงานนี้นะคะที่ไบเทคนะคะวันนี้ขอบคุณชูพิธีกรด้วยนะคะภาวราแบนค่ะและทูแกลเลอรี่ค่ะ
ใช่ วันนี้เราทั้งหมดลากันไปก่อนค่ะพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดี
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ค่ะ
ค่ะ